And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ภายใต้ทีมสวยๆแบบนี้ คุณเห็นสิ่งผิดปกติอะไรในภาพนี้หรือไม่ครับผม ให้คิด สาม วินาทีครับ สาม สอง หนึ่ง เฉลยครับผม <laughs> สิ่งผิดปกติในภาพนี้ก็คือ ตรงนี้ครับ ยาเกลือ <laughs> ไม่ใช่อะไรแล้วครับผม คุณมิกกี้ทักมาบอกว่า อ่ะพี่จัดให้ผมหน่อยผมอยากเกลือ เปิดเองทีไรนี่คือรู้สึกว่ามือทองตลอดเลยนะ อืม ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าเอาเคสนะ <laughs> เฮ้ยแต่ครั้งก่อนอะครั้งก่อนเปิดบุสเกตใช่ไหมกับแกเรตเบลไปได้แบบตามงบเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ารอบนี้นะครับผมจะแบบมีความมั่นใจมากขึ้นหรือไม่นะไม่ไม่รู้เหมือนกันดิผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ที่สำคัญคือเป้าหมายเหมือนกับ ไอ ดี ที่แล้วเลยนะครับ ไอ ดี ที่แล้วที่เราเปิดไปเนี่ยเป็น Android นะถ้าเกิดใครดูคลิปนั้นแล้วนะครับเป็น Android ซึ่งเป็น ไอ ดี ดองทองนะครับผมเป้าหมายเนี่ยก็คืออยากได้เอ็ดวินฟานเดอร์ซาเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะครับผมเป้าหมายเบอร์สองก็คือฟิลิปลามและดันเป้าหมายเหมือนกันซะด้วยครับเป้าหมายเหมือนกันเลยนะครับแต่ทอง ไอ ดี Android อันนั้นนะ ไอ ดี ที่แล้วคลิปที่แล้วจะมีอยู่หมื่นทองนะครับผมแต่รอบนี้ ไอ ดี iOS นะครับผมจะมีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสาม ทองนะครับไอเศษสามทองมาจากไหนวะผมมีเศษอยู่สองทองหรือเจ็ดทองนี่แหละผมมีเศษอยู่เจ็ดทองนะไอครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะเจ็ดร้อยล้านดาวน์โหลดอะไรปะถ้าจำไม่ผิดนะเออแต่สามทองเศษสามทองคืออะไรนะอ่ะก็ว่ากันไปครับเป้าหมายเอ็ดวินฟานเดอร์ซาเฮ้ยแล้วเหมือนกันอีกอ่ะเออไอครั้งก่อนไอดีที่แล้วก็เปิดไปแล้วสามจุ่มเหลือร้อยยี่สิบตัวในตู้ใช่ปะใช่ไหมใช่ไหมนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ไอดีวันพฤหัสผมงงแล้วผมเบลอร์แล้ว <laughs> เบอร์แล้วเบอร์แล้วอ่ะอันนี้เปิดไปแล้วเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสามตัวในตู้นะครับผมก็ epic ยังไม่ออกนะฮะแต่ว่าเป้าหมายของเราคือเน้นๆที่เอ็ดวินฟานเดอร์ซาตัวเดียวเออทำไมแพ็คนี้มีแต่คนเน้นที่ฟานเดอร์ซานะครับผมเออเบลกับปานุชีนี่ถือว่าเป็นของแถมไปนะอ่ะถ้าได้ฟานเดอร์ซาเมื่อไหร่นะครับผมก็ขยับไปที่แพ็คนี้ฮะฟิลิปลามนะครับผมฟานเดอร์ซากับลามแสดงว่าเป็นตัวที่เป็นเป้าหมายเป็นพระเอกนะครับของแพ็คนะครับผมมาดูกันฮะว่าจะยังไงนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่นสามพัน ทองนะครับนาซาจะมาตอนไหนจะมาไวจะมาช้านะครับฟิลิปลามจะได้เปิดหรือเปล่าลุ้นกันครับไป จุ่มแรกนะครับผมเสียวเสียวตุ้มตุ้มต่อมต่อมฮะเสียวเสียวตุ้มตุ้มต่อมต่อมฮะเสียวเสียวตุ้มตุ้มต่อมต่อมฮะเอ๊ะคลิปพี่เป็นไรหรือเปล่าครับทำไมมันพูดซ้ำไม่ฮะผมพูดซ้ำเอง <laughs> ไปเก้าร้อยนี้เพื่อนาซา ทีแรกก็แตกเลยได้มาครับ จี เค มาเหมือนกันว่ะอย่าบอกนะตัวแมนยูอะ ผมทายเลยว่าจะเป็นตัวแมนยูโอไม่ใช่เอ้ยโอ้โหว่าแล้วไง ว่าแล้วไง เฮ้ย เฮ้ยนี่มันฟานเดอร์ซานี่หว่า ฮะ อะไรอะ เฮ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมขออนุญาตดูภาพดูคลิปตัวเองแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยเมื่อกี้มันไม่มีสีแสงอะไรไม่ใช่เหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูคลิปตัวเองแป๊บหนึ่ง อันนี้ดูย้อนหลังนะผมงงตัวเองผมงงตัวเองขอดูนิดนึงเกิดอะไรขึ้น
เบอร์เบอร์ อ่ะ นี้เปิดไปแล้วเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสามตัวในตู้นะครับผมก็ epic ยังไม่ออกนะฮะแต่ว่าเป้าหมายเป็นเป้าหมายเป็นเอกนาซาจะมาเสียวเสียวตุ้มตุ้มต่อมต่อมฮะทำไมมันพูดซ้ำไม่ฮะผมพูดซ้ำเอง
เปิดดิ เปิด ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนี่แหละสูตรตุ้มตุ้มต่อมต่อมเฉยเลย
ไปเก้าร้อยนี้เพื่อนาซาทีแรกก็แตกเลยได้มาครับ
เนี่ยมันเป็นพื้นแดงเหรอทุกคน
Oh no!
มันเป็นพื้นแดงคืออะไรรู้ป่ะคือพื้นแดงคืออะไรรู้ป่ะคือผมนึกว่าตะการ standard แล้วมันเป็นแมนยูมาพอเป็นแมนยูมาปุ๊บเนี่ยผมนึกถึงลัมเมนส์หรือไม่ก็เป็นทอมฮีตันน่ะ
ร้อยนี้เพื่อนาซา
เพราะมีมันมีมีมที่มันมีคนแซวว่าแล้วจะให้ผมรู้สึกยังไงคือแบบเปิดตามล่าฟานเดอร์ซาใช่ป่ะแต่ว่าได้ประตูแมนยูเหมือนกันแต่ว่าเป็น
ทีแรกก็แตกเลยได้มาครับ
standard ของแมนยูก็คือลัมเมนส์กับเอ่อทีมทอมฮีตันน่ะจะให้ความรู้สึกยังไงวะเหมือนเราดีใจเหมือนจะได้ฟานเดอร์ซา
จี เคมาเหมือนกันว่ะ
นี่นี่นานๆทีผมจะเห็นแบบว่าสีดำมันเปลี่ยนสีเว้ยเนี่ยแล้วพอบอลพอมันเป็นประตูเดินออกมาปุ๊บเห็นโลโก้แมนยูอ๋อเป็นลาเมนแน่เลยว่ะสุดท้ายเอ๊ะหน้ามันคุ้นๆ
บอกแล้วตัวแมนยูอะ ตัวแมนยูมาใช้เอ้ย
แล้วเปลี่ยนสีเนี่ยนี่แมนยูยังแบบเบอร์เบอร์อยู่
ว่าแล้วไงว่าแล้วไง
นี่ตอนนี้ผมยังเอ๊ะหน้ามันคุ้นๆหน้านะคนนี้คุ้นๆว่ะแล้วสุดท้ายเป็นฟันเดอร์ซาเฉยเลยทุกคนเอ๋ยโอ้โห
อะไรอะ
อ่ะตัดภาพมาปัจจุบันครับทุกคนงงมากนานๆทีพี่งงอะไรครับพี่มันก็แค่เปลี่ยนสีใช่ผมนานๆทีผมมานานๆทีจะเจอแบบนี้นะแล้วก็เปิดแพ็คกันทุกแพ็คทุกตลอดบ่อยนะครับผมเออเฮ้ย <laughs> จบภารกิจ <laughs> จบภารกิจ <laughs> นี่เปิดครั้งผมเปิดครั้งแรกนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เปิดไปบ้างแล้วใช่ป่ะอันนี้ผมเปิดจุ่มแรกนะครับวันนี้เปิดไปประมาณยี่สิบครั้งแล้วอันนี้ผมมาเปิดต่อนะครับผมแล้วได้เลยทีเดียวจบรู้เรื่องเลยว่ะ เหมือนเหลือทองหมื่นสองโอ้โหหล่อจังเลยว่าช่วงนี้มือขึ้นช่วงนี้มือขึ้นโอ้โหอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเราต้องขอบคุณ นี่ขอบคุณคำนี้ครับอยากเกลือ <laughs> เอาเคสเอาเคสเอาเคสเนี่ยทีนี้เรามีทองเหลือหมื่นสองครับหมื่นสองเอาไปทำอะไรต่อจ๊ะทำอะไรต่อละจ๊ะนี่แหละครับแพ็คฟิลิปลามฮะไอดีที่แล้วเราเราไม่มีทองเหลือที่จะมาเปิดตามล่านี้ไอดีเอ่อแพ็คฟิลิปลามนะครับแต่แพ็คเนี้ยยากกว่าเยอะนะมีสองร้อยตัวในตู้เลยนะครับยากกว่าเยอะมากนะครับผมเราก็แต่ไม่เป็นไรทองเราอยู่มีเยอะนะครับเพราะว่าเราก็โอกาสเยอะกว่าปกตินะครับผมและเป้าหมายของเราคือฟิลิปลามตัวเดียวนะครับผมคืออะไรครับพี่ <laughs> ฟิลิปลามตัวเดียวครับมาฟิลิปลามตัวเดียวอย่าบอกนะว่าทีแรกก็แตกเลยนี่คือแบบอันนี้ก็เกินไปนะ <laughs> เอามาฟิลิปลามจ้าฟิลิปลามจ้าฟิลิปลามจ้าเอ๊ะคลิปพี่เป็นอะไรพี่ทำไมไม่พูดซ้ำไม่อะผมพูดซ้ำนี่ฮะให้เหมือนเมื่อกี้เลย <laughs> ไปแล้วจ้าฟิลิปลา มมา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 อ่าพื้นแดงพื้นแดงพื้นแดงไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ <laughs> บ้ามันจะเป็น ประวัติศาสตร์มันจะซ้ำซอยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้พื้นแดงชัวร์พื้นแดงกับกัสแดดชัวร์ชัวร์ล้วนๆนะครับผมใจเย็นพี่ใจเย็นแหมถ้าแตกทีแรกมันก็เกินไปนะนะมันก็โกงไปนะลูกรักเกินไปนะครับผมใช่ไหม เอาใหม่เอาใหม่ทีที่สองกำลังดีกำลังหล่อๆอันนี้โคตรหล่อเลยนะเอออ่ะอ่ะอ่ะเอารอบนี้ได้ปะรอบนี้ได้ได้ปะถึงแม้มันจะยากนะครับผมแต่ว่าคิดถึงเธอมากเหลือเกินไป มาฮึบ epic epic ตุ้มสีเขียวเฮ้ยพื้นแดงอีกแล้วว่ะ พื้นแดงเนี่ยเราทำใจไปเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เฮ้ยต่อไปนี้เราก็ต้องแบบตื่นเต้นหน่อยนะถ้าเป็นพื้นแดงอ่ะ ใช่ป่ะ เอออย่าเพิ่งหมดหวังฮะตราบใดที่เสียงนกหวีดยังไม่หมดเวลาอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับผมตราบใดที่ยังไม่เห็นหน้าตายังไม่เห็นการ์ดเราอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับผมอ่ะสีท่าไม่ดีว่ะไอ้แพ็คนี้อย่างที่บอกนะต้องสองร้อยตัวนะครับผม standard ล้วนๆสองรอบแล้วนะ standard สองรอบแล้วนะครับแต่กลัวว่าฟิลิปลามจะมาไม่ใช่มาตัวแรกเลยถ้าฟิลิปลามมาตัวแรกก็คือจบเลยแบบหล่อๆปิ้งๆเลยนะครับผมแต่กลัวว่าจะมาตัวสองตัวสามตัวสี่หรือเปล่าวะเด็กนะครับมาฟิลิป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 ลามไป ลาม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  เขียว ถ้าอื่นออกมาได้ไหม ย่องมาอย่างเดียวเลยวิ่งออกมาหรือว่าเดินถอยหลังออกมากระโดดโลดเต้นออกมานั่งรถออกมาขับมอไซค์ออกมาได้ไหมจากอุโมงค์จากเปิดแพ็ค พี่เจ้าเกมโอ้โหแฮตทริก ไฮไลท์สามตัวเลยว่ะไอ้คนนี้เหมือนคุณย่าเลยว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูเผินๆดูข้างๆเหมือนคุณย่าไม่ใช่เฮ้ยผมเปิดผิดแพ็คก็ว่าทำไมมันมีตัวกัดอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยกัดไฮไลท์มาจากไหนวะสโมสรอะไรวะเนี่ยไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยอ่ะไม่เป็นไรฟิลิปลามนะจ๊ะ ฟิลิปลามนะจ๊ะนะบุญเรายังไม่หมดนะอย่าบอกว่าเราเอาบุญไปใช้กับแพ็คเมื่อกี้หมดแล้วยังยังบุญเรายังไม่หมดครับบุญเรา infinity ครับผมบุญเราไม่มีจำกัดนะครับบุญเราไม่เคยหมดนะครับเพราะว่าเราเป็นคนดีเราสร้างบุญสม่ำเสมอครับผมอะไรที่ใช้ไปเราก็สร้างมาใหม่ครับเราเป็นคนดีเรารักโลกรักโลกที่ถูกทางไปเลย <laughs> ฟิลิปฟิลิปกัปตันฟิลิปโอ้ย พอไฮไลท์มาก็สมาสามพอ standard ก็ล้วนเลยว่ะเฮ้ยอ่า อย่านะอย่าให้อย่าให้ไปไกลกว่านี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องคลิปนี้เราต้องจบแบบหล่อๆกว่านี้นะคลิปนี้เราต้องจบหล่อๆกว่านี้นะครับเอ่ออย่าไปลึกนะอย่าไปถึงอย่าไปถึงร้อยตัวนะอย่าไปถึงร้อยตัวอ่ะเป้าหมายเป้าหมายอย่าไปถึงร้อยตัวนะอย่าไปถึงครึ่งตู้อ่ะนะอย่าไปถึงครึ่งตู้นะครับผมเออเมื่อกี้เราเราเรามีทุนเดิมจากฟานตาซาเยอะนะครับเมื่อกี้เนี่ยใช่ป่ะ ฟิลิปลามา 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 ไปฟิลิปลามา เพียง แบ็กซ้ายเฮ้ย ไม่ใช่หรอก มันเนี่ยไม่ใช่หรอกมันต้องเสื้อแดง แหมนี่ตอนนี้เสียวเลยตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะว่าเออจะเป็นบาเยิร์นหรือเปล่า เออแบบแบบไม่มีพื้นแดงก็อาจจะเป็น epic ก็ได้นะครับผมอุ้ยห้ารอบแล้วว่ะห้าจุ่มแล้วว่ะห้าจุ่ม epic ยังไม่มา Showtime ยังไม่มาครับผมมาไฮไลท์ไปสี่ห้าจุ่มห้าจุ่มห้าจุ่มต่อครับข้างนอกบ้างข้างนอกบ้างเราต้องสลับหมุนเวียนกันบ้างข้างนอกข้างนอกข้างนอกมองใกล้ๆมองใกล้ๆโอ้ยตายตาจะเสียมองใกล้ๆมองใกล้ๆห้าจุ่มครับหนึ่งสองจับไป มาในรอบนี้พอจบรู้เรื่องแบ็คขวา ทรงผมแบบนี้บาร์เซโลนาน่าจะเป็นลาฟินยาเออกุนเด้เหรอเนี่ย ผมเท่ว่ะผมปลิวสวยสวยงามเนี่ยนะนึกถึงภาค PES เนาะผมไม่ได้ปลิวสวยแบบนี้นะเออมันคือวิวัฒนาการและพัฒนาการนะจ๊ะเหลือ หกพันเจ็ดร้อย นะครับผม เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง ที่แปด เก้า สาม ยี่แปด เอ้ย เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เออถูกแล้ว เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง ยี่แปด เก้า เก้า เจ็ด หกสิบสอง ถูกป่าวะ เก้า เจ็ด หกสอง ถูกไหมเออพูดกับใครเนี่ยพูดคนเดียวโอเคหกสิบสองก็คือเจ็ดรอบนะครับผมเจ็ดรอบแน่นอนฮะมันไม่พอที่จะแบบไปเอ่อเหมาตู้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าจะให้หล่อเราต้องมีทองเหลือเราต้องมีทองเหลือนะครับผมเราไม่ต้องทองเหลือไปแพ็คหน้าอนาคตนะครับถูกป่ะครับผมคุณมิกกี้จ๋ามาแด แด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 เกลือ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 เอาเคสเอาเคสเกลือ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 ฟิลิปลามแบ็กซ้าย standard เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสื้อแดง เบอร์สามด้วย <laughs> นึกว่าจะเป็นบาเยิร์น <laughs> โอ้ยนึกว่าจะเป็นฟิลิปลามนึกว่าจะเหมือนเมื่อกี้ไง ใช่ป่ะฟานเดอร์สาเมื่อกี้ก็แบบนี้เลยถูกป่ะเออมันเสื้อแดงด้วยนะแล้วเบอร์สามเหมือนกันแล้วแบ็กซ้ายอีก แม่นึกว่าจะเป็นฟิลิปลามอ๋อฟิลิปลามแบ็คขวาอ่าร่างนี้แบ็คขวาร่างนี้แบ็คขวานะครับแต่ยืนได้หมดซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมเออฟิลิปลาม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 ใช้ได้แน่นอนได้ใช้แน่นอนได้ใช้บ่อยแน่นอนฮะยืนแบ็คซ้ายได้แบ็คขวาได้นะครับผมเอ๊ะฟิลิปลามนี่อัพสายบัคเซนเตอร์ได้ไหมอัพเป็นบัคสายเซนเตอร์ไม่น่าจะได้นะตัวมันเล็กตัวเล็กนะฮะร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรไม่ไม่ไหวไม่น่าไหวนะครับผม <laughs> อย่าอะไรก็หาแต่บัคแต่บัคตลอดเลยไปฟิลิปลามเราตั้งเป้าไว้ควรไม่ถึงครึ่งตู้นะครับผมเราก็ต้องจบด้วยจุ่มนี้แหละนะกำลังดียังไม่ลึกเกินไปครับกำลังดีเว้ยกำลังดีเว้ยมาฟิฟิลิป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 ลาม พื้นแดงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสื้อแดงเสื้อแดงเบอร์สิบเจ็ดไม่ใช่ละ อารอนวานบิสรากา อ้าวไม่ใช่ <laughs> ไม่มี เฮ้ย ใจคอไม่ดีแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังตื่นเต้นยังดีใจไม่หายเลยตัดภาพมาแป๊บเดียวหายไปแปดสิบทองเอ้ยหายไปแปดร้อยทองเอ้ยหายไปแปดสิบตัวแล้วแล้วยังไม่ได้สักตัวเนี่ยประเด็นคือยังไม่มาสักตัวนี่แหละมันทำไมมันช่างต่างกันจะฟ้ากับเหวเลยวะไอ้แพ็คนี้กับแพ็คนั้นเนี่ยไอ้สองร้อยตัวโอเคมันรู้ว่ามันยากเลยมันไม่มันมันต้องมาสักตัวป่ะวะมันต้องมาสักตัวได้แล้วตอนนี้นะ โอเคสี่สิบเก้า เจ็ดเจ็ด สี่สิบเก้าครับเอ้ยแปดเจ็ด ห้าสิบหกเอ้ยแปดห้า สี่สิบเอ้ยมั่วไปแล้วตอนนี้ สมองสมองไปหมดแล้วครับตอนนี้มามา มา มาได้แล้ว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 ไอ้มา ซีบี เฮ้ยแปดตัว ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ ยืนอยู่แปดตัวข้างหลัง พี่เรียบลามหน่อย ลามหน่อย ลาม ลาม ลามลามเสื้อแดง เสื้อแดง ลาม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  ท่าเดียวกันเลย ฮะ โอ้ยโล่งอก เฮ้ย เย้ yes yes กลัวจะเป็น อาร์เซนอลจังเลยเมื่อกี้กลัวจะเป็นซาก้าจังเลยเมื่อกี้ สบายใจแล้ววันนี้นอนหลับฝันดี <laughs> อ้าว โอ้ยถึงแม้ว่าแพ็คนี้จะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ตามเป้าหมายแล้วนะยังไม่ถึงครึ่งตู้นะครับเมื่อกี้นี่เราตั้งเป้าหมายว่าครึ่งตู้ถูกป่ะบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหหมดทองไปตั้งหลายพันทองได้มาแค่สองตัวแต่มันเป็นสองตัวที่เป็นเป้าหมายเว้ยเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายๆนะถ้าเกิดเราอยากได้ตัวนั้นแล้วตัวนั้นมันจะมานะถูกป่ะนะครับโดยเฉพาะโอ้โหนี่ภูมิใจมากเลยอะภูมิใจมากเลยช่วงนี้มือกำลังขึ้นครับผมบอกเลยนะฮะผมบอกเลยนะครับตอนนี้เนี่ยไม่หวั่นมาเลยใครอยากเกลือเข้ามา <laughs> โอเค โอ้ยดีใจเกินเหตุโอเคครับประมาณนี้นะครับผมก็อย่าคิดมากนะครับอย่าหาว่าผมแบบเวอร์วังอลังการเลยนะครับผมมันก็สร้างความสุขนะครับ entertainment นะฮะ entertainment complex นะครับผม <laughs> entertainment บันเทิงให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมเนาะขอให้เล่นเกมมีความสนุกครับผมเล่นเกมให้สนุกอย่าไปเครียดอย่าไปจับผิดอะไรเยอะนะครับผมโอเคประมาณนี้ฮะใครไม่ดูติดตามช่อง bomzaghi four bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never.